ดูบอลสดถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้บุรีรัมย์พบทรูแบงค็อกนัดชิงช้าง เอฟ เอ คัพ ถ่ายทอดสดฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนัดชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูบอลสดวันนี้เวลา สิบแปด นาฬิกา นัดตัดสินชี้ชะตาทีมใดจะคว้าแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพปีนี้ โดยปราสาทสายฟ้าแชมป์เก่า ห้า สมัยกำลังลุ้นแชมป์สมัยที่ หก ดูบอลไทยวันนี้สดจากสนามธรรมศาสตร์รังสิต พร้อมรับชมการถ่ายทอดสดบุรีรัมย์ทรูแบงค็อกผ่านทาง เอ ไอ เอส Play สภาพความพร้อมทั้งสองทีมก่อนเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบทรูแบงค็อกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพเศษ สองพันยี่สิบสองส่วนยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศโดยทางด้านชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ดาวเตะทรูแบงค็อกกล่าวว่าจุดแข็งของบุรีรัมย์น่าจะเป็นเกมรุกที่มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาที่มีความหลากหลาย แต่ก็ทำประตูจากลูกกลางอากาศจากที่ทำการบ้านมาเราต้องปิดลูกครอสเขาได้ก็อาจจะตัดปัญหาไป ตอนนี้ก่อนซ้อมทุกคนก็ตั้งใจมากทุกคนรู้สึกว่าต้องมีพลังให้มากขึ้นในเกมต่อไปเรามีความมั่นใจในการซ้อมและสนุก รวมถึงมีประสิทธิภาพเราไม่กลัวแน่นอนเราไม่ได้กดดันในเกมนัดชิงบุรีรัมย์ประสบความสำเร็จมาเยอะในนัดชิงแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด ก็รู้สึกว่าเราจะทำเกมนี้ให้เหมือนทุกเกมที่เราชนะมาได้ ยังไงก็อยากทำประวัติศาสตร์ให้แบงคอกบุรีรัมย์เตรียมอกหักได้เลยนะครับส่วนนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมแข้งคนสำคัญของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกล่าวว่าผมคิดว่ารายการนี้มันยากทุกรอบเพราะเราต้องทำการบ้านอย่างหนักในทุกเกมเกมที่เจอกับอุทัยธานี ก็เป็นเกมที่ยากด้วยการที่เราไปเยือนและเจอแฟนบอลก็ทำให้เกมมันยากแต่ก็ดีใจที่ผ่านไปได้ เกมนั้นเรานำไปก่อนและมาโดนตีเสมอและยังโชคดีที่เราชนะมาได้ แบงคอกเป็นทีมที่เสียประตูยากมีเกมรับที่รัดกุมและเกมรุกก็ดี เราก็ทำการบ้านว่าจะเจาะแบงคอกอย่างไรส่วนตัวผมเป้าหมายคือการได้สามแชมป์ เราต้องการป้องกันให้ได้สิ่งสำคัญคือบุรีรัมย์อยากเอาคืนแบงคอกเพราะเขาชนะพวกเราในลีก เกมนี้ก็เป็นเกมที่สำคัญของบุรีรัมย์เพราะเราต้องการป้องกันแชมป์ให้ได้ พวกเราทุกคนพร้อมสำหรับเกมนี้ในการป้องกันแชมป์หวังว่าแฟนบอลบุรีรัมย์และแบงคอกจะมากันให้เต็ม และเกมนี้จะเป็นเกมที่ประทับใจแน่นอนสำหรับการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพเศษ สองพันยี่สิบสอง ส่วน ยี่สิบสาม จะทำการแข่งขันแบบน็อกเอาท์ หากหมดเวลาการแข่งขันแล้วทั้งสองทีมยังเสมอกันจะทำการต่อเวลาพิเศษครึ่งละ สิบห้า นาที และหากยังไม่ทราบผลแพ้ชนะจะตัดสินด้วยการเตะลูกโทษณจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะเข้ารอบรองชนะเลิศ ทีมแชมป์จะได้รับเงินรางวัล ห้า ล้านบาทรวมไปถึงสิทธิ์ในการไปแข่งขันรายการ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเศษ สองพันยี่สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ ทีมรองแชมป์รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาทและยังมีรางวัลช้างสปอร์ตแมนชิพอวอร์ด สำหรับที่สุดของนักฟุตบอลผู้มีน้ำใจนักกีฬาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์อีกด้วย